สวัสดีครับพี่น้องคนเลี้ยงวัวควายแพะแกะ ครับวันนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 นะครับวาสนาฟาร์ม ได้มี สมาชิกใหม่ ในฟาร์มอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งคลอดเมื่อคืน นะครับคลอดเมื่อคืน ควายตัวนี้นะครับชื่อว่า แม่สองเต้านะครับ เหตุผลที่ ตั้งชื่อว่าสองเต้านะครับก็ มันมี นมอยู่สองเต้า เหมือนคน นี่จะมีฟันอยู่ ข้างล่าง ควายจะมีฟันอยู่แถวเดียวข้างล่างนะครับถ้ามีสองแถวก็ อาจจะพูดได้นะครับควายตัวนี้นมมีอยู่สองเต้า ปกติควายจะมีนมอยู่สี่เต้านะครับ นี่ตัวนี้ มีนมอยู่สองเต้า เป็น ควายที่แปลก แปลกแล้วก็หายาก ได้ลูก ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นลูกตัวที่สองนะครับตัวที่สองของเขานะครับของน้องสองเต้า นะครับ เป็นลูกของ เบิ้มจูเนียร์นะครับเบิ้มจูเนียร์ เบิ้มจูเนียร์นี่ก็ เป็น ลูกของเบิ้มพันล้านนะครับ อันนี้ก็เป็นหลานของเบิ้มพันล้าน นะครับ ซึ่งคลอดเมื่อคืน แข้งขา ใหญ่ หางยาวกว่าแม่นิดนึงนะครับ ก็โอเคนะครับเป็นสายพัฒนา ตาแต้มแก้มจ้ำ คอมคอ ตาขาว อัตลักษณ์นะครับแล้วก็มีขวัญ นะครับขวัญ อันนี้เรียกขวัญ ขวัญหาบเงินหาบทองคู่นะครับ อันนี้ก็ ถูกลักษณะควายนะครับ ก็ถ่ายไว้เป็น ประวัติให้กับเขานะครับเป็นประวัติให้กับเขา ครับขอบคุณครับ